ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดี รู้สึกอาการอะไรก็ไม่ดีไปหมดต้องพลิกแพลง มาดูเมฆสิทธิ์ดีกว่าว่าเมฆสิทธิ์มันหมองคล้ำไหมจะได้ทำการล้างด้วยน้ำฝนแบบคนโบราณบอก ไหนมาดูหน่อยสิ เป็นยังไงทำไมสุขภาพไม่ค่อยดีเลย ทั้งสุขภาพการเงินและสุขภาพร่างกายแย่ๆไปช่วงเนี้ย ลูกอมเมฆสิทธิ์ที่บูชาไว้นี่เป็นยังไงอ๋อนี่ของอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภานะครับ อุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาขยายขึ้นสักนิดหนึ่งสิ ส่องดูหน่อยส่องดูหน่อยหมองคล้ำดำมืดหรือเปล่า นี่ลูกอมอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาเนื้อเมฆสิทธิ์ อืมหมองคล้ำดูไม่ค่อยดีเลย ไม่คิดดีตัวเท่าไหร่ต้องลองล้างดู ต้องลองล้างดูด้วยน้ำน้ำฝนนะครับ ไปตักน้ำฝนมาจากหลังบ้าน มาลองล้างว่าดวงมันจะเฮงๆขึ้นไหม ไอ้เมฆสิทธิ์ก็เป็นเครื่องรางบอกเหตุนะครับ ถ้าหมองคล้ำดำมืดก็จะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไร ดวงไม่ค่อยดีก็จะต้องเอาออกมาล้าง แก้เคล็ดด้วยน้ำฝนนะครับ น้ำฝนในโอ่งใหญ่นะ โอ่งฝนน้ำฝนนะไม่ใช่น้ำที่ว่ากองมาจากตู้กองนะนั่นมันคนละอย่างกัน อันนี้ตามคำโบราณเลยนะครับ แหมจัดการเลย คนไทยที่อยู่ด้วยความเชื่อนะครับ เราเชื่อยังไงเราก็ทำอย่างนั้น ใช้น้ำฝนมาล้างนะครับ มาล้างมาขัดมาปัด ปัดเอาแค่พอดีนะฮะเอาแค่พอดี ถ้าเขาว่าเมฆสิทธิ์สดใสสีวาวขึ้นมาเนี่ย วาวใสๆดวงจะดี ดวงจะมีโชค ดวงจะมีโชคมีลาภขึ้นมาแล้วก็สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรง แต่ถ้ามันหมองคล้ำมืดตื้อมืดสุขภาพก็จะไม่ค่อยดี ผมได้ทำการล้างไปแล้วหลายรอบนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูถ่ายดูแค่รอบเดียว โดยการใช้แปรงสีฟันขัดที่แรกเห็นสนิมเขียวเกาะเต็มไปหมดเลยครับเกาะเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็สีแบบสว่างขึ้นมามั่งแล้วครับ สว่างขึ้นมามั่งแล้ว มาชมเนื้อหากันหน่อยสิ ว่าจะเป็นยังไงเนื้อหา โอ้โห ล้างออกไป แต่ผมไม่ได้ล้างให้ขาวใสเหมือนที่เขาล้างลองว่าจะกลับดำไหมอันนี้ผมไม่ได้ลองแบบนั้น ผมลองแค่ดวงไม่ดีสุขภาพไม่ดีหรือว่าโชคลาภทางการเงินไม่ค่อยเข้าก็ต้องมาลองตามคนโบราณบอกนะครับ ตามคนโบราณบอกยังไง เราก็จัดการแบบนั้นนะครับจัดการแบบนั้นเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมโอ้โห เมฆสิทธิ์นี่ตัวจริงจ๋าๆเลยตัวจริงจ๋าๆเลยของอุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาสระบุรีนะครับ อายุเป็นร้อยปีนะครับ อายุเป็นร้อยปีแล้ว เนี่ย ขอให้โชคลาภกลับเข้ามาสุขภาพดีเหมือนเดิมด้วยเถิด นี่ดูง่ายมากเลยดูง่ายมากครับ อุปัชฌาย์ตันวัดอู่ตะเภาครับ ลูกอมเมฆสิทธิ์พลิกดวงกลับลายให้กลายเป็นดีต้องหาไอ้ราหูมาทำสักหน่อยนึง